เมื่อนั้นคนหลายบ่ปุ๊
เจอครับเจอ
เมื่อบวชมา
มือบวชมีแต่ญาติพี่น้องเพิ่น
จะได้ไปป่ะท่าน
ไปอยู่ครับไปกับลุงดิกเลย สวัสดีครับลุงเดียก
สวัสดีครับ
วันนี้เฮาสิไปไสครับ
จะเดินทางไปหาหลวงพี่บวชใหม่มื้อนี้ครับ
โอ้ยหลวงพี่บวชใหม่
ไปหาหลวงพี่โจ้ไปเรียนน้ำเพิ่นครับ
ครับ
ตั้งแต่เพิ่นบวชมาบ่ได้ไปเรียนน้ำเพิ่นจักเทื่อ
ครับ
ไปดบกาแฟก่อน ไปครับสู้กำลังก่อน บ่รู้ว่าเพิ่นปฏิบัติอยู่จังใดช่วงนี้ก็เลยไปสอบถามเพิ่นซื่อๆดอก คันเพิ่นอยู่ได้ว่าสิบอกเพิ่นอยู่ต่อนะ <laughs> ประธานเพิ่นถือทางถ้ำแล้ว เรื่องซึ่งเด้บวชแล้ว บ่แน่คนเฮา สิเบิ่งบวชบอกเพิ่นบวชจักพรรษาหนึ่งอยู่ บ่โดนหรอกพรรษาหนึ่งก็3 เดือน อดเอา
โอเคครับ ไกลฮอดแล้วครับ กุฏิเราสิอยู่นั่น ข้างๆ กับ กุฏิ กับเจดีย์นะ
โอ้ก็ได้กดดีแต่ภาพบทใหม่
ตรงไปเลยครับ นี่จอดห้องเลย นี่กุฏิเราสิอยู่ใหญ่ๆนี่
ที่เขาไปข้างในได้บ่
ได้
ขับรถถูกเนาะ นี่บ่
แม่นครับ น้อง ตำต่อเด้อ อยู่บ่ล่ะ
ไม่ถามอยู่นะว่า ให้ยางมาหาปู่ก่อนเลยท่านนอนอยู่ในเฮือนปันจัก
นี่นะครับ เรามา บุก
โอ้ดิพุทธดีเลย
หลวงพี่ครับ
โอ้ครับว่ามันอยู่เว้ย
สวัสดีครับ ไปไหนมาไหนครับ
มีเยี่ยมมาจากว่าบวชไปหากัน
ครับ ลุงเกิดมันจันทร์นะ
ตัวถ่ายรูปไปไหน
สาธุสาธุครับ
ถ่ายรูปไปไหม
โอ้ย
หน่อย
มองพระประธานนะ นี่ครับ
ผมภาพแข็งแรงครับลุง
หนึ่งสอง กันเบิ้ลกันเบิ้ลอีก
บยกมือได้
มันยกแล้ว
ครับ ขอบคุณครับลุงสาธุครับ เป็นได้มากเลยไอ้
แค่มันเด็กน้ำเหลือป้าจริงๆมันจะได้อิ่มเลย
โอ้ย สวัสดีผมออกมาส่งเรียบร้อย
ล่างบาทบ่
ไอ้ตากบาทครับตอนมันแดดเมื่อกี้จะได้ บันนี้จะเป็นการ ใส่นั่นได้บันนี้ใส่ซ่องบาท
เอาอยู่องค์เดียวบ่เนี่ย
ไอ้เคยบวชมีอย่างแนะนำผมไหม
แล้วหลวงพี่โจอยู่องค์เดียวบ่
สองครับครับ
เอาเดี๋ยวเอาวัดป่านี่เพิ่นให้อยู่กัน
ไอ้ พระอาจารย์เพิ่นครับวันพระกับวันพฤหัสนี่ครับ วันพฤหัสที่ถึงนี่ครับ
บ่เดี๋ยว เพิ่นเคยนอนกันหลายองค์เลยคนละห้อง
อันนี้เป็นตึกไงมีหลายห้อง
เพราะปกติพระมันก็บวชนอน กุดไปกุดมันตัวลง
ถ้าพรรษาแก่กับคนละกุฏอยู่
โอ้
อันนี้พันพระไม้ไหม
อยู่นำกันติ
ครับอันนี้ฟังนี้ ก็สั้นหนึ่งหกห้องนะครับนี่หนึ่งห้องสองห้อง ข้างหลังไปอีกอีกคนละสองห้องสองห้องสองห้องข้างบนอีกหนึ่งห้อง
อ๋อ โอ้เย็นดีเนาะ
พี่เปียกรู้จักกุฏิพระอาจารย์หน่อยเก่าวะเนี่ยเจ้าวัดเก่า
พี่ โยมเปียกซะ
อืม
โยมพี่เปียกรู้จักวัดนั่นน่ะ
โยมก็ได้เออหยัง
พี่เปียกก็ได้เนาะ
เออได้บ่หยัง
ครับ
นี่บ่ของเพิ่น
นั่นแหละกุฏิอาจารย์หน่อยเจ้าวัดเก่าเจดีย์เพิ่นนี่เด้
อ๋อ
เราจำว่าเป็นครูบาแดงพระอาจารย์แดงทุกมื้อนี่ ครับ
ที่เพิ่นสวดแล้ว เพิ่นคืออัน
อาจารย์แดงคนละแดง
บ่
อันนั้นแดงนั้น
อัน อันที่ว่า
แดงผมยาว
อันที่ว่า บวชพระใช่ไหมเพิ่นท่องคือท่องไปยิ้มไป
ว้าว เกือบกั้นขำมาอยู่ตอนนี้
พระผู้ใดก่อน
พระอุปชาครับ
อ๋อ
เพิ่นก็เพิ่งได้รับเป็นพระอุปชาเพิ่นก็จำ
อ๋อ
บทบ่ได้คือกันข้างๆเพิ่นก็ค่อยกระซิบนะ
อืม
ถ้ามื้อนั้น รับตานี่ก็บ่เห็นเนาะ แต่ผมบัดบ่ได้รับตาผมก็มองหน้าเพิ่นเกือบกั้นหัวเราะบ่อยู่เด้อตอนนั้นน่ะ พระอีกรูปนึงข้างๆที่บวชใหม่เพิ่นก็50นะครับเพิ่นเคยบวชมาแล้วเทื่อนึงแล้วบัดนี้เพิ่น กลับมาบวชใหม่ตอนอายุ50
อืม
เพิ่นก็แก่พรรษาแล้วแต่ก็นับหนึ่งใหม่เนาะแม่นบ่อ้ายเข้ามาใหม่ก็นับหนึ่งใหม่
นับภาษาใหม่หมดไหม
ครับ
ยังก็ตามมันนับภาษาใหม่ คิดว่าอยู่จักมื้อก่อน
จักเดือนนี้ได้อยู่ดอกอ้าย
อยู่ได้ก็อยู่ก่อนคันยังเอาแล้วโอ้ลืมถามเรื่องงานงานได้บ่ซั่น
ของอ้ายจักเดือน
ที่ว่าตะกุนกูจะว่าบ่ได้บ่
งาน
บางทีว่าสิไปเฮ็ด
อะไรนะครับ
แต่ก่อนพุ่นแหมงานอิหยังที่ว่าเฒ่าแก่โทรมาให้ไปคุมงานอิหยังแต่ก่อนนะก่อนยังบ่บวชนะ
อ๋อ
บ่ได้
บ่ได้เพราะว่าบวชก่อนนี่แหละ
เอาเพิ่นให้
ก็เลย แบบว่าบ่ได้คุยรายละเอียดกับเขาเลย ก็เลยหักดิบเลย
เนาะ บวชก่อน
ครับเลือกบวชก่อนเข้าเจ้าก็ คือสิเครียดอยู่ดอกเพราะว่าไปนั่งคุยกันเรื่องงานเรื่องรายละเอียดกันแล้ว พอถึงเวลาไปเทเขาบัดนี้ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลย ได้แล้ว
วนไปซั่นแหล้ว
เมื่อเช้านี้ยังได้ให้พรอาจารย์ปุ๊แล้วเด้อ
บวช โอ้เดือนหนึงหลายเติบ
ครับตอนอ้ายบวชจักเดือนตอนนั้น
ตั้งใจตั้งใจท่อง หืม
กิ๊กจักปีตอนอ้ายบวช
สาม
3 ปี
พรรษาเดียว3 เดือนได้บ่
โอ้
บวชช่วงเข้าพรรษา
วัดนั่นน่ะบ่วัดที่ผมไปเล่นน่ะบ่
แม่น โอ้ไปบิณฑบาตนี่สายบ้านทวนติ
ครับ
ไปฮอดไสฮอดทุ่งบัวทองบ่หรือฮอดบ้านทวนนี่ครับ
โอ้บ่ฮอดทุ่งบัวทองครับถ้าทุ่งบัวทองนี่ข้ามเขตนั่นน่ะ
เดี๋ยวไปหาเจ็ดไอ้ที่มันจีวนไปฮอดทุ่งบ้านทวน
สิเขาไปบิน วันทวงเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ตัดเข้าหน้าวัดนะครับมันจะมีซอยเข้าหน้าวัดอยู่ไหม
ทางออกพี่บ่ออกพี่อ้อมพี่บ่
นี่ครับประตูนาเมียมเนี่ยครับย่างไปเรื่อยๆข้าง
อ๋อออกจากพี่เลย
ร้านอาชีพที่ว่าเปิดใหม่แล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าของ
อืมข้างเพื่อนน้องวิทย์นะ
อาจารย์ครับ ครับ
แล้วไปทำงานบ่หลายปานตัวนี้ ย่างตัวเดียวกับกลับ
ก็ โอ้ก็ไกลเติบเลยเป็นวงกลมก็ประมาณ2-3 โลพุ่น
ในบ้านทวนเขามันออกอ้อมบ้านอยู่บ่เรือและย่างเฉพาะเส้นกลาง
ก็ย่างอ้อมบ้านบ้านทวนหมดล่ะครับ
โอ้อ้อมบ้านบ่โอ้ทางนั้นนึกว่าอ๋อเฉพาะ
ก็ ย่างปึ๊บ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 มาข้าง ไอ้ดุงวิทย์ไหมดุงวิทย์แล้วก็เลี้ยวขวา ผ่านฟิตเนสผ่านหนังปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวก็กลับมาได้บ่
เกือบฮอดสะพาน
เลี้ยว
แล้วก็เลี้ยวขวาครับอันนี้
เลี้ยวขวาขึ้นมาทางพี่ทางเฮาพี่บ่
ครับเลี้ยวขวาเข้าซอยปึ๊บทะลุซอยมาวนมาตรงนี้ปึ๊บแล้วก็เข้าไปตรง มันจะเป็นซอยหน้าวัดดอกแต่ไอ้ไปไอ้จะรู้ดอกซอยหน้าวัดโพทะลุมา
ทางบัดอาบัดบ่ได้บ่
บ่ครับวัดมาวัดบุรพาวันนี่แหละ
โอ้มันมีสองซอยมีสองซอยมันซอยบ้านผู้ตึงบ่
มันจะมี ครับมันจะมีทางทะลุ
พวกน้องสาวลูกมาใส่บาตรแต่อยู่ใกล้ๆนะ
เพิ่นนับถือ อาจารย์จำจังบ่
<laughs>
เพิ่นนับถืออาจารย์จำจังบ่
ไล่สิให้ดอกปู่ไอ้ว่าบ่ต้องสิดอกเนาะ
แม่
เออ
บวชจักพรรษาหนึ่งพอดีพุ่นล่ะ
คืออยู่ดิ
เมษาพฤษภามิโอ้ยโดนที่เจ้าสิฮอดเข้าพรรษาหลายเดือนเติบอยู่เด้กรกฎาคมพุ่นน่ะ
แต่เขาบ่ให้พระออกไปสอบเด้ สอบมิถุนาเด้
สอบเอาทำตี
เขา บ่แม่น
สอบอันใด
สอบมันจะมีสอบไอ้สองอันซ้อนกันเนี่ยแหละไอ้อปทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็สอบครูกลางๆปีนี่แหละมิถุนา
บ่
เขาบ่ให้แบบว่าใส่ชุด พระไปสอบได้มันมีกฎหมายห้ามเนี่ย ห้ามพระสงฆ์
โอ้จะได้ไปสอบอะไรอีกอยู่สอบโอ้
ครับ ห้ามพระสงฆ์หรือสามเณรสอบ
แล้วมันสอบอีหยังที่จะมันสอบ เรียนทำตีทำโทพระที่จะ
โอ้ยผมบ่ได้มืออาชีพคือเพิ่น ท่องก็จัง เกือบสิบ่ได้เนาะเอสาหังต้องมาซ้อม7มื้อพู้นนะ
เอาข้องใส่ก่อน ตอน ที่ไปบวชนั่น สิไปท่องหนังสืออยู่ข้างล่าง ในศาลา แต่ว่าท่องในใจนี่บ่จำบ่ได้ต้องท่องออกเสียง
ไอ้ท่องเอสาหังนี่บ่เอสาหังมันเตนี่บ่
แม่นต้องท่องออกเสียงให้จำได้
ครับ
แล้วก็ พระอาจารย์วัดแต่ก่อนน่ะเพิ่นสิมีเทปแต่ก่อนเป็นเทปเพิ่นสิเปิด เทปให้สวดตามเพิ่น
ครับ
ต้องเสียงไปนำกัน
อ้ายก็สวด
ต้องศึกษา
อ้ายก็บวชคือกันบ่
ง่อย
เพิ่นเคยเป็นมหาคือกันเด้
โอ้
มาหาเบิ่งยังไง <laughs> บ่ได้
ก่อนสิได้เมียนี่บ่
บวช
พอบวชแตะโพนแต่เป็นทหารก็ ติดทหารออกมาจังมาบวช
ก่อน อ๋อจังไปนอกบ่บัดนี้
เนาะจังไปนอกทีหลัง ติดทหารมาบวชไปนอก จังกลับมาเมีย ได้บวชได้ทำได้ก็ดีดีกว่าเราบวช
ครับ
พอได้ใจสงบจิตสงบจักหน่อย
มันยุ่งเหยิงโพดเนาะ
มันยุ่งเหยิงปล่อยวางนิดหน่อย
ชีวิต แล้วก็ สำซ่ามันยังบ่มีงานเฮ็ดเนาะมันได้บวชตอนนี้แหละเพราะว่าถ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานนี่บ่มีเวลาได้บัดนี้ ไป ปูไป2
เอ้ย
ขวดแล้วมื้อนี้ซอยกันกินนะผมก็
หนังสือนี่หนังสือเกี่ยวกับการสอบบ่นี่
ครับหนังสืออ่านสอบแหละครับ
โอ้พอดีแล้วนั่งว่างๆอ่าน
ครับว่างๆก็ได้นั่งอ่านสอบนะ
กินได้บ่ตั้งกาแฟ
กาแฟผมบ่ทันกิน
บ่ ซื้อขวดเหล้ามาไว้ว่าสิไปพ่อนแต่กินข้าวเที่ยงก็เลยแวะมาเดี๋ยวนั้น โจกันนะวะ
ว่าสิเอามาฝากพระครับบ่คือ
ได้หิวอีกอะ
ไอ้แต่นุ่มนี่ละ แต่นุ่มล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสันนุ่มบ่นี่ว่างๆเวลามา
เพิ่นให้สันแต่น้ำชาเนี่ย
หมอน้ำแซ่บเนาะน้ำแซ่บ
ครับอันนี้ก็ได้กินเช้านะครับสันเช้าพุ่น
น้ำมื้อเช้าก็ได้ น้ำมื้อเช้า
ใส่ตู้เย็นไว้กินเช้าพุ่น
ชากาแฟ
มาบ่เคยมาเผาผีทางนี้บ่เคยมานี่จักเทื่อเด้เทื่อแรกนี่ขึ้นมาแต่เกิดเป็นคนใหม่
เอาบอกให้บ่เคยเข้าวัดบูรพาวันนี่บ่
เขาเข้าไปว่าตึกนี้นะ
ครับ
ตึกนี้เนี่ยบ่เคยขึ้นจักเทื่อนี่
อ๋อ
ครั้งแรก
ปกติเพิ่นก็ปิดไว้บ่ให้ไผมาเด้มันส่วนมากเพิ่นจะให้เป็นพระมาเยือนนะ
พุทธ พาไหม
ครับพระใหม่กับพระที่ว่ามาจากทางอื่นครับ
พาไหม เคยดอกกลางค่ำกลางคืนเด็กน้อยบ่หลายป่ากับสันวัดป่ารถมันหลาย
ครับก็
กลางค่ำกลางคืนแล่น
ปานว่าวัดบ้านนะครับ คล้ายๆวัดบ้าน
มีรถแล่นบ่
นั่งข้างแล้วมัน
แล้วข้างๆนี่ข้างหน้าก็แม่นเบิดข้างหลังก็ซุมนี้ข้างหลังก็แม่นเบิดล่ะ
เสียงมันดังมันเป็นทางเด่น
บ่ข้างล่างเป็นทางบ่
น้อยเป็นทาง
ไอ้น้ำท่วมบ่ไอ้ข้างหลัง
แม่น ในคลองทุ่น หลังจากนี้ไปก็มีแต่ พักผ่อนแล้วก็ ลงไปทำวัด
ครับลงถาลงทำวัดนะครับ
ตอนที่บวชอยู่วัดบ้านที่วัด อยู่หั่น มีไอ้เจ้าที่อยู่กุฏิเฮานอนเพิ่นไปนอนเว้นนี่
ผีบ่
คันเพิ่นเอาเป็นผู้หญิงจังได๋มาขี่พระเงือดไหล
เอาบ่
เป็นผู้หญิงมาข่มพระผู้ใดเป็นคือกันเด้ผู้ใดนอนอยู่กุฏินั้นคือกันบวชใหม่
ครับ
เพิ่นไปนอนยามเว้นแหมเพิ่น ให้ลุกขึ้นมาหยังก็ได้เพิ่นบ่ให้นอนเลยตอนยามเว้น
อืม กุดเดียวบ่ครับ
กุฏิเดียวกุฏิไปกุฏิมันเลยกุฏิเป็นพระไอ้สาย
นอนปึ๊บนี่ขึ้นเลยบ่
โอ้จังได๋มากวนพระวันนี้แหมสิมาโค้มพระ
โอ้
หลายคนน่ะเด้ฝันดูแล้วก็เลยใครอยู่เอิ้นคนซอยขนาดเป็นพระเด้นี่
ครับ
เอิ้นคนซอยเสยเด้
ว่า
กุฏิเดี๋ยวนี้เพิ่นเลิกแล้ว
อ๋อ
แต่วัดอยู่บ้านบ่มีคนตายหรอกแต่ว่าพูดถึงว่ามันมีคนเพิ่นมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่
นั่น หรือว่าเขาจะเอาไม้ตะเคียนบ่มาเฮ็ด
บ่แม่นเนาะไม้ธรรมดาเฮานี่นะ แต่บวชนำกันเจอ3คนแล้วคุณนั่นมีคนกล้านอนยังเว้นแต่กลางคืนบ่เป็นหยังเด้
ครับ
กลางคืนปกตินอนไปบ่เป็นหยังแต่จังเว้นเพิ่นบ่ค่อยให้นอนช่วงบ่ายนี่
เอา
แปลกอยู่เด้กุฏินั่นแต่เพิ่นเลือกออกแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นเลือกออกเฮ็ดเป็นกุฏิยาคูแล้วกุฏิเจ้าอาวาส แปลกอยู่ตอนบวชอยู่ เดี๋ยวไปหานอนใหม่แล้ว โอ้ถึงกาแฟถึงเรียบร้อย หลงกัน เป็นไงสันเขาได้บาตร ตักเรือว่า มันพอดีกินพอดีสัน
ตักผมตักบ่หลาย
เอาสันในบาทเลยบ่
สันในบาตรเด้ป่า
ใช่
แม่นบ่
ครับ
ตักอาหารร่วมใส่ในบาตร
รวมของหวานอิหยังอะ
ทุกอย่าง
หวานจ่วยเลย
แต่ กินแบบคล้ายๆทหารคือเก่าน่ะเน้นของแห้งเขาเจ้าก็จะตักเอาน้ำซดน้ำหยังแต่อันนี้ก็เน้นแห้งอย่างเดียวครับ
เป็นข้าวต้มเลย
เอาข้าวเหนียวไว้ตรงกลางแต่ว่าเอาบ่เอากับข้าวที่เป็นน้ำเอาหมกแห้งๆเอาปิ้งไก่หยังจังซี่ครับ
มันกินบ่ได้หรอก
สดน้ำนั้น
ต้องมีน้ำใส่น้ำน่ะ
เนาะ
แต่ถ้าจะเป็นสายผู้เฒ่านี่บัดนี้ แกงไก่ใส่หน่อไม้ที่เป็นน้ำแกงหน่อไม้เพิ่นก็ <laughs> เน้นน้ำ
รวมกันเลย
แต่นี่พรรษาหน่อยกินคือโยมอยู่จะบ่อยากให้เขาเปียก พอได้ปั้น
เอาเพิ่นปั่นเพิ่นใส่ซ้อนสุด ปั่นก็ได้ซ้อนสุดก็แล้วแต่แล้วแต่สะดวก
ครับ แล้วแต่สะดวก แต่เพิ่น
แต่กันมีแกงก็ใส่ซ้อนแล้วสด
ครับแต่พรรษาหน่อยๆยังเก่งๆกลางๆอยู่
บ่แม่นเฮาอายเพิ่นนะ
ครับ
บวชใหม่ธรรมดาแหละ อยู่วัดก็สันนิบาตเด้เพิ่นอาจารย์อยู่วัดก็ได้ขนาดมันวัดป่าเด้นี่
โอ้
สันนิบาตคือกันตอน
แสดงว่าขอวัดเพิ่นดีอยู่เนาะขอวัดเพิ่นปฏิบัติดีอยู่เนาะ
ไอ้บวชสันนิบาตคือกัน บ่ได้สันนั่นเด้สันนิบาต
วัดบ้านไอ้พาจากรูปอะ
เดี๋ยวนี้มี3
อยู่กันแบบจั่งใดสงบดีบ่
กันนี่นะ ขุดไปขุดมัน
ก็เข้ากับชาวบ้านได้ดีบ่
มันบ่มีปัญหาดอกกับชาวบ้านตอนพาเนี่ยวัดในบ้านเนาะ
ครับ
ชาวบ้านดูแลได้สบาย
ครับ
คันพระบ่อันใดบ่คือมันก็บ่ไว้
ครับ
ปฏิบัติบ่ได้
ครับ
ในปีหน้าผู้บวชจักเดือน ช่วยงานให้เขา
โอ้ย
บวชบ่ได้ภาระหลาย
อันนี้นักบวชแล้วนักบวช
นักบวชเด้
นักบวชบ่
นักบวชศาสนาคริสต์ด้วยนี่ไอ้บ่รู้บ่เพิ่นบ่แม่นศาสนาพุทธด้วยนี่
อืม
เพิ่นจะได้เป็นนักบุญบ่ได้นักบุญยอนบ่ได้นี่
คิดบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ว่ามันแต่คนน้อยไหม
คิดแล้วนี่
ตัวใหญ่มาเป็นคิดเตรียมตัวไปนี่
กระโดดแล้วตั้งแต่
แต่ก่อนเอาผู้ใดผัวกับเมียผู้ใดเป็นคิดคนน้อยไปก่อน
เมียเป็นก่อน
เพราะบ้านแกอยู่คนสูง
งานครับ
บัดนี้ตัวเลยใหญ่เขามาอยู่คิดเลย
โอ้เย็นดีเนาะ
เย็นนี้ยังว่าอยู่นี่ บ่ต้องมีแอร์ก็ได้ยามคืนนี่
ยุ่งหลายวะ
โอ้หลายเหมือนกันครับ ตอนขึ้นผ้าห่มปกหัวนอนบ่ได้กางมุ้ง
บ่คันใส่เพิ่นคันเพิ่นใส่มุ้งลวดสิบ่มียุงนะ มุ้งลวดติดอ้อมบ่ได้
อันนี้เป็นกุฏเก่าเฉย
ยุงหลายจนได้ยินเสียง บึ้งยังดังเลยเนาะ
ตีบ่
ก็ตบบ่ได้นะครับ
บ่
มามื้อแรกเผลออยู่ไอ้ ปั๊บอันนึงโอ้โห
นี่แม่พันธุ์ที่บินเป็นแม่พันธุ์บ่นี่ เดี๋ยว บินอยู่นี่
ได้เดินจงกรมเดินเงี่ยงบ่
วัดนี่เพิ่นบ่มีนะมีแต่สวดมนต์อย่างเดียวบ่ได้ สินั่งสมาธิหยังก็ต้อง
เดินจงกรมก็ต้องเข้าพรรษา
เฮ็ดต่างหาก
ปฏิบัติเข้าพรรษาส่วนหลาย
แล้วแต่ก็แล้วแต่วัดอีกเนาะอ้ายบางวัดเพิ่นจะมีทางจงกรมด้วยเด้ต้องเดินเด้
ยามแลง
ครับ
ขึ้นอยู่กับเจ้าอาวาสขึ้นอยู่กับผู้นำ
ครับแล้วแต่ผู้นำ
แต่ละวัด
นั่งสมาธิในป่าเนี่ย
เออ อันนี้ก็นั่งสมาธิในกฎเอาล่ะเออในกุฏเอา
อย่าไปอยู่ต้นไม้ได้เจ้าว่าทับขิงแข็ง
เฮ็ดคือในคลิปเรียวบ่ได้แล้วเด้บัดนี้
เออ
นั่งตามต้นไม้ตามนี้บ่ได้เด้ ของจริงกับของแท้บ่คือกัน
ดีละ คิดได้ปฏิบัติได้ดีใจนำ
ครับ
พอใจได้สงบจักหน่อย ปฏิบัติเอา
ครับ
แค่เดือนเดียวนึง